ये क्या चीज है यार? रहीम, रहीम आ रहा है, रहीम आ रहा है, रहीम।
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน ก่อนชมคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละ เรามาเริ่มคลิปในวันนี้กันเลยครับ หวังว่าทุกท่านจะรับชมคลิปนี้แค่ความบันเทิงนะครับ
الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر!
คลิปนี้เป็นคลิปที่ชายคนหนึ่งเผยแพร่บน TikTok คนไทยนะครับ ที่กล้องวงจรปิดถ่ายติดอะไรไม่รู้ ราวกับมีเด็กวิ่งไปมาอยู่นอกอาคาร เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ ที่น่าตกใจคือเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว เหมือนวิญญาณนะครับแอดว่า และแล้วช่วงหนึ่งก็เดินเข้ามาในโกดัง จากที่เห็นเป็นเด็ก ตอนนี้กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ แอดก็บอกไม่ถูกนะครับ มันคืออะไรกันแน่ ก่อนจะลอยหายไปอย่างลึกลับ ถ้าหากเป็นผีขึ้นมา ใครจะไปรู้ คลิปนี้เป็นคลิปที่คนขับ 10 ล้อเจอเข้ายามค่ำคืน คนไทยเช่นเดียวกันครับ ที่น่าตกใจคือบางสิ่งบางอย่างที่ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ เขาก็ไม่รู้มันคืออะไร รูปร่างหน้าตาคล้ายกับเด็กผู้หญิง ที่หลอนก็คือหน้าซีดขาวที่ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเขาก็เดินจากไป ปล่อยให้มันหายไปเอง
ये क्या चीज है यार? रहीम, रहीम आ रहा है, रहीम आ रहा है, रहीम।
คลิปนี้เป็นคลิปที่ชายกลุ่มหนึ่งในประเทศอินเดีย ว่ากันว่าพวกเขาขับมาเจอผีขวางทางอยู่กลางถนน ลักษณะน่ากลัวเป็นอย่างมาก จากนั้นเลี้ยวรถกลับไม่กลับแล้วเส้นทางนั้น
ये क्या चीज है यार? रहीम, रहीम आ रहा है, रहीम आ रहा है, रहीम।
ทำเอาพวกเขาตกใจ
यार, रहीम, रहीम आ रहा है, रहीम।
เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับ หากเพื่อนๆขับมาเจอแบบนี้ จะเลี้ยวรถกลับหรือทับมันไปเลย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ
यार, रहीम, रहीम आ रहा है, रहीम आ रहा है, रहीम। ये क्या चीज है यार? रहीम, रहीम आ रहा है, रहीम आ रहा है, रहीम।
คลิปนี้เป็นคลิปที่สาวสวยคนหนึ่ง คนไทยครับ ขับรถอยู่บนถนนที่เปลี่ยวมาก นานๆทีกว่าจะมีรถสวนทางมา เธอมุ่งหน้าไปเพชรบูรณ์ ลือกันว่าบนเขาแห่งนี้ถ้าเจออะไรก็อย่าไปทัก หลังจากทีมงานแอดส่องดูนะครับ ก็ถึงกับตกใจ ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่กล้องถ่ายได้ ไม่รู้เป็นผีหรือเปล่านะครับ ทีมงานถึงกับตกใจ สมคำร่ำลือจริงๆ บนเขาแห่งนี้ น่ากลัวนะครับ ถ้าเจอแบบนี้ เงาผีเปรตเดินผ่านหน้าบ้าน โดยคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่บ้านหลังหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าช่วงหนึ่ง จู่ๆก็มีเงาขนาดใหญ่เดินผ่านอย่างน่าขนลุก ไม่รู้ลำตัวไปอยู่ไหน แต่ดูจากเงารูปร่าง ก็น่าจะเป็นอะไรที่ใหญ่มากเลยทีเดียว เจ้าของบ้านก็ถึงกับตกใจ ไม่รู้มันคืออะไร เดินผ่านหน้าบ้านยามค่ำคืน ขายาวราวกับผีเปรตนะครับแอดว่า ลองสังเกตดูดีๆนะครับ
Ada ni. Ada balik barang. Tapi tak nampak. Oh ya Allah.
ผีเคาะประตู เรื่องราวน่ากลัวนี้เกิดขึ้นในมาเลเซียครับ เจ้าของบ้านก็ถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับไปหลายวันกันเลยทีเดียว ที่น่าตกใจคือเสียงใครบางคนเคาะประตู มันเคาะเสียงดังเป็นอย่างมาก เจ้าของบ้านก็ถึงกับหลอน เมื่อเปิดออกมาดู ก็เจอแต่ความว่างเปล่า เวลาผ่านไปไม่นานนัก ก็เหมือนเดิม เคาะประตูเสียงดังอีก จนคนในบ้านขวัญผวาแล้วตอนนี้ ก่อนจะตัดสินใจโทร 999 เป็นเบอร์เจ้าหน้าที่ตำรวจมาเลเซีย เพื่อนๆลองสังเกตในคลิปนี้ดีๆ มีเสียงใครบางคนเคาะประตูจริงๆนะครับ แต่ไม่เห็นใครเดินผ่านหน้าบ้านแห่งนี้เลย
Dia baling barang ni kat dalam. Dia lempar barang. Tadi masa pukul 10 pun ustaz siapa tu yang baju putih tu? Ustaz Fendi masuk dalam.
และอย่างไรก็ดี สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ที่ทีมงานได้รวบรวมมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน หวังว่าจะชอบกันนะครับ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ये क्या चीज़ है यार? रहीम, रहीम आ रहा है, रहीम आ रहा है, रहीम।